ก
สวัสดีครับรอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาคุยเรื่อง เทคนิคอายุยืนเกิน แปดสิบ เราจะทำยังไงทำให้ช่วยเราอายุยืนอย่างมีคุณภาพชีวิตถ้าเราไม่อยากให้มีโรคเรื้อรังแล้วอยู่ยืดยืนด้วยเราจะต้องทำทั้งหมดเจ็ดข้อ ข้อที่หนึ่งออกกำลังกายสามสิบนาทีทุกวันเพราะว่าการออกกำลังกายสามสิบนาทีเนี่ยมันมีส่วนดีก็คือจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยถ้าท่านเดินได้ แปดพันเก้าร้อย ก็คือเดินได้วันละประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยหรือออกกำลังกายได้วันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ย โรคหัวใจจะลดลงคือมันจะเผาผลาญทุกอย่างหมดเลย แล้วความดันก็จะลงเรามาเดินหรือออกกำลังกายอะไรก็ได้วันละครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่ความสามารถข้อที่สองอันนี้สำคัญมากต้องดูแลจิตใจตัวเองให้ดีนะ รู้จักมองโลกในแง่ดีเกิดอะไรขึ้นก็มองอีกด้านหนึ่งอย่าไปคิดว่ามันจะเสียหายหมดนะมันจะมีอีกด้านหนึ่งที่ดีและหาทางแก้ในสิ่งที่ไม่ดีเรายิ้มเสมอฝึกยิ้มฝึกหัวเราะฝึกเซลฟี่รู้จักขอบคุณรู้จักรอคอยรู้จักให้อภัยข้อที่สาม ดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้ดีก็คือต้องมีเพื่อนต้องมีคนคุยนัดไปเดินเที่ยวกันไปสวนสาธารณะไปท่องเที่ยวภายในประเทศท่องเที่ยวต่างประเทศมีเพื่อนไปข้อที่สี่ก็คือดูแลให้มีเงินใช้ควรจะต้องวางแผนเก็บเงินไว้ใช้ตอน แก่นะหรือทำไงให้มีรายได้ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตมีงานทำงั้นข้อสี่นี่สำคัญมากคือต้องดูแลกระเป๋าเศรษฐกิจตัวเองข้อที่ห้ากินผักผลไม้ให้ได้ห้าสีกินแป้งให้น้อยกินโปรตีนให้พอ กินไขมันส่วนที่ดี ก็คือปลา ถั่ว ธัญพืชแล้วไม่กินเค็ม ข้อที่หกการนอนหลับเพียงพอการนอนหลับเพียงพอให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงจะยืดอายุไปอีกเป็นสิบปีนะข้อสุดท้ายต้องรู้จักฝึกสมองเรียนรู้สิ่งใหม่อ่านหนังสือเรียนคอมพิวเตอร์เรียนภาษา เรียนเล่นเกมหมากรุกเกมซูโดกุเพื่อฝึกสมองให้ความจำดี อันนี้คือสุขภาวะสมองโดยสรุปนะฮะออกกำลังกายสามสิบนาทีต่อวันสองดูแลจิตใจตัวเองเสมอมีสมาธิหายใจเข้าออกมองโลกแง่ดีสามดูแลสังคมรอบตัวอย่าให้ขาดเพื่อนอย่าอยู่คนเดียวข้อที่สี่ดูแลกระเป๋าเงินให้พอใช้ห้ากินอาหารอย่างถูกต้องหกนอนหลับสบายๆเพียงพอเจ็ดฝึกสมองเพื่อให้สมองเราไม่ฝ่อถ้าท่านทำอย่างนี้ได้ทั้งเจ็ดข้อท่านก็จะมีอายุยืนเกินแปดสิบอย่างมีคุณภาพอย่างแน่นอนขอให้ทุกท่าน โชคดีปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ A Boom Social Wellness Club คลับของคนที่ต้องการยกระดับสุขภาพไปพร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน